สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเจ้ตุ่มพารวยนะคะ วันนี้ก็เลี้ยงหลานไง <laughs> ดูย่าอ่ะดูย่าดูย่าคุยฮะ อาจารย์เออยู่กับน้องยี่หวาค่ะ อยู่กับน้องยี่หวาค่ะกำลังหัดคว่ำหัดคานจ๊ะเอ จ๊ะเอ อ่ะอ่ะบินบินบินอ่ะบินบินบิน เออบินอ้าวบินอ่ะอ่ะคานมาคานมา เอาเอาผ้าเอาผ้าอ่ะเอาผ้าแล้วอาจารย์เอ อาจารย์เอ อืม เออ เอออืมอาจารย์เอ อาจารย์เอจะเอจะเอ จะเอจะเอ นะ จะเอยี่หวาจ๋า ยี่หวาจ๋า อายี่หวาจ๋า หืม ยี่หวาจ๋าจะเอ อาจารย์เอ อาจารย์เอ ฮะมองอะไรคะ อย่ามองอะไรเห็นตัวนี้ไหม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  หืม หืม เห็นต้นตะบองเพชรไหมเนี่ยหืม จะเอ อาจะเอ อะเดินเดินเดินเด้อะเดิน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  อยู่กับน้องยี่หวานะคะยี่หวาสวัสดีค่ะ น้องยี่หวาก็สวัสดีนะคะ จะเอ อาจะเอ อาจะเอ เอ เช้าเช้าอากาศจะเย็นนะคะพี่น้อง ตอนเช้ากับตอนเย็นอากาศจะเย็น ไม่อยู่เฉยเลยไม่อยู่เฉยเลยเนี่ยฮะไม่อยู่เฉยเลย จะเอ อืม จะเอจะเอจะเอ จะเอ อาจะเอ อายี่หวาสวัสดีก่อนลูกสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ จะ โตะถึงถึงถึงโตะถึงถึงอะโตะถึงถึง <laughs> มองแม่มองแม่ ยี่หวายี่หวาจ๋าอาจจะเอ อารมณ์ดียี่หวาอารมณ์ดี ยี่หวาอารมณ์ดีใช่ไหม ใช่ไหม จะจริงจ้าจริงจ้าจริงจ้าเลย ขอบคุณนะคะทุกท่าน ขอบคุณที่แวะมารับชมคลิปขอบคุณมากมายขอบคุณทุกน้ำใจไมตรีที่มอบให้ ฝากช่องเจ๊ตุ่มพารวยด้วยนะคะขอบคุณมากมายค่ะ <laughs> เลี้ยงหลานค่ะ กับน้องยี่หวา ตอนนี้กำลังอารมณ์ดีพี่น้อง นะยี่หวาอารมณ์ดีตะจริงตาจริงตะจริงตะอะตะจริงตะอ้าวไม่อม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  จะเอ๋ อาจะเอ๋อ่ะนั่ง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 เฉยสิ ไม่อยู่เฉยเลยพี่น้อง ยุกยิกยุกยิก อะยุกยิกยุกยิกอะยี่หวายุกยิกอะยี่หวาลมดีอ่ะเดินมาลูกเดินเดินเดินอ่ะเดินเดินเดิน อ่ะเดินเดินเดิน อ่ะเดินเดินเดินอ่ะเดินเดินเดินอ่ะยี่หวาอารมณ์ดีวันนี้ยี่หวาอารมณ์ดีมาก จะเอ๊ะ จะเอ๊ะจะเอ๊ะมองกล้องให้ย่าหน่อยจะเอ๊ะ จะเอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ ไม่อยู่นิ่งเลยพี่น้อง ไม่อยู่นิ่งเลยเนี่ย อืมน่า <laughs> ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่แวะมารับชมคลิปค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกเลิฟทุกคอมเมนต์ค่ะ อืมพี่น้องดูเขาไม่อยู่นิ่งเลยอ่า อ่าปีนละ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  <laughs> ปีนละปีนถอยหลังละปีนละปีนละโน่นโน่นโน่นจะเดินถอยหลังแล้วพี่น้อง จะเอะอ่ะนั่ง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  นั่งได้ไหม นั่งได้ไหม อืม ดึงขากางเกงตัวเองแล้วพี่น้อง ขอบคุณมากมายค่ะขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกเลิฟทุกคอมเมนต์ขอบคุณที่แวะมารับชมคลิปค่ะ จะเอ อาจะเอจะเอ ว้า ว้าว้าว้า ว้าว้าว้าไหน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 ให้ย่าดูหน่อยสิอืมนะ ขอบคุณมากมายค่ะขอบคุณทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกเลิฟทุกคอมเมนต์นะคะ ว้า อาจารย์เอยี่หวาจะไปไหน ยี่หวาจะไปไหน ยี่หวาจะไปไหนคะ ขอบคุณมากมายค่ะขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกเลิฟทุกคอมเมนต์ก็ขอทุกคนมีความสุขสุขที่สุขหวังร่ำรวยกันทุกคนทุกท่านนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณนะคะ อาจารย์เออาจารย์เออาจารย์เอ